ชาวมอแกลนนิยมปลูกบ้านใต้ถุนสูง มีบันไดพาดขึ้นบ้าน ทั้งนี้เพื่อป้องกันสัตว์ร้ายหรือสัตว์ป่า เพราะในสมัยก่อนดินแดนแถบนี้เต็มไปด้วยป่า และมีผู้อยู่อาศัยบางเบา ในพื้นที่ป่ามีสัตว์ เช่นเสือ กวาง หมูป่า และลิงอยู่มากมาย บ้านเรือนแบบดั้งเดิมของไทยทุกภาคก็เป็นบ้านใต้ถุนสูงเช่นนี้ ยิ่งเป็นภาคใต้ การมีบ้านใต้ถุนสูงก็ยิ่งเหมาะสม เพราะในหน้าฝน ผิวดินจะมีความชื้นสูงมาก การมีบ้านชั้นเดียว หรือการสร้างบ้านติดพื้นดิน ทำให้อยู่แล้วอับชื้น อึดอัด นอกจากนั้น บ้านชั้นเดียวยังมีพื้นที่ใช้สอยน้อยกว่าด้วย ในสมัยก่อน ชาวมอแกลนมักปลูกบ้านอยู่บริเวณริมชายฝั่งทะเล ริมขอบป่า หรือตามแนวคดเคี้ยวของคลองในป่าชายเลน ลักษณะตัวบ้านดั้งเดิม สร้างจากวัสดุที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น ตัวบ้านมีลักษณะค่อนข้างโปร่ง หลังคาและฝาบ้านทำจากใบค้อหรือใบจาก ภายในกั้นเป็นสัดส่วน แบ่งเป็นพื้นที่พักผ่อน และพื้นที่ประกอบอาหาร ปูพื้นด้วยฟากไม้ไผ่ ฝาทำด้วยไม้ไผ่ตี หรือไม้ไผ่สานขัดแตะ ปัจจุบันชาวมอแกลนสร้างเรือนใต้ถุนเตี้ยๆ หรือเรือนติดพื้น เพราะไม่ต้องกลัวสัตว์ป่าอีกแล้ว วัสดุที่นำมาสร้างบ้านมักขึ้นอยู่กับความสะดวกและขึ้นอยู่กับฐานะ บ้านส่วนใหญ่นิยมนำสังกะสีหรือกระเบื้องลอนมาทำเป็นหลังคา บางคนปลูกเป็นบ้านเดี่ยวปูน หรือห้องแถวตามสมัยนิยม ส่วนใหญ่บ้านแต่ละหลังจะมีสมาชิกอาศัยอยู่รวมกันเป็นครอบครัวใหญ่